สวัสดีครับผม Aim The Last นะครับผมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำอีก quest หนึ่งกันนะครับผม quest นี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปที่ The Chamber นะครับ เราจะมาที่ราตรีสว่างไสวโคมไฟซ่อนแสงเงานะครับผม โอเค ไปที่ยวงหลงเหรอยวงหลง แห่งลีเย่ ได้ประดิษฐ์ของประหลาดที่เรียกว่าโคมเงาขึ้นมา โอเคนำทางเลยนะครับ
ヒルチャールのお兄。
ตรงนี้เนาะ เราจะ warp ไปเลยแล้วกันนะครับ ง่ายดี นี่ตรงนี้เลย เงามหัศจรรย์ มาดูซิว่ามันคืออะไรนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับโคมไฟนั่นแหละ สวัสดีครับ อ้าว ไม่มีเสียงพากย์เหรอ โอเค ไม่เป็นไร ผมเงาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แค่หมุนวัตถุที่อยู่ด้านในของโคมเงา เพียงทิศทางที่ถูกต้องให้เงาของพวกมันเชื่อมต่อกันก็จะได้เห็นภาพอันน่าทึ่ง ว้าว เชิญลองใช้งานได้เลย ได้เลยครับ โอเคครับ ไป ไม่มีเสียงพากย์นะ ผมก็อาจจะพูดมากหน่อย แต่ถ้ามีเสียงพากย์ผมก็อาจจะเงียบนะครับ โอเค เรามาลองดูเกี่ยวกับโคมเงากันนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่าผมนึกว่า quest จะยาวตอนแรก <laughs> ไปยังปริศนานะครับ นำทาง ไหนมันทำยังไง ฉันอยากลองดู ไหน ยังไม่ได้ไขปริศนานี้แล้วกันนะครับ โอเค เหมือนจะเป็นดอกกิสลี่หรืออะไรสักอย่าง ไอ้ดอกสีฟ้าๆครับ อ๋อ หมุน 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 คล้ายๆกับใน Resident Evil 7 นะครับ กดค้าง แล้วหมุนให้เป็นดอกไม้ใช่ไหม เดี๋ยว แล้วมันต้องหมุนยังไงวะเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเป็นด้วยสิ กดค้างเพื่อเลือกโคม อ๋อ นี่ไง นี่ไง เขาจะมีความคืบหน้าการไขปริศนานะครับ ขึ้นมาว่า เฮ้ย เราเลื่อนตรงนี้ถูกเปล่า ไม่ถูก ไม่ถูกมันก็จะลดลงนะครับ ถ้าเราเลื่อนอย่างเงี้ย เฮ้ย มันคล้ายๆ Jade Chamber เลย อ๋อ กระถางธูป เวลาไขปริศนา 044 นะครับ ปริศนาคมถัดไปเลย เรือเหรอ เหมือนจะใช่นะครับ โอเค สนามคมถัดไป อันนี้เหรอ อันนี้คืออะไรเอ่ย โห หายไปทั้งแถบเลยทีนี้ ไม่น่าใช่ละ โอเค งั้นแสดงว่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดิ อันนี้ยาก อันนี้ยาก เฮ้ย อะไรอะ มันเริ่มคล้ายๆอะไรสักอย่างนะครับ มันคืออะไรอะ ผมมองไม่ออกจริงๆอะ มันคล้ายๆกันใน RE7 นะครับ แต่ว่า อาจจะลำบากกว่านิดนึงนะครับ มันคืออะไรอะ ค้างคาว <laughs> ไม่น่าใช่นะครับผม เอ้ย อ๋อ เป็นว่าวนะครับผม โอเค ว่าวนกยูงนะครับ อ้าว หมดแล้วเหรอ โอเค โอเค ก็รับมานะครับ 30 30 30 ได้เยอะมากเลยนะครับ ไอ้เขียวๆนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้เขียวๆผมมี 1,200 ละ โอเค ก็เป็นกิจกรรมสั้นๆนะครับผมก็ เดี๋ยวจะไปลุยกับอีก quest หนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวจัดจบไปแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ